สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเป็กกี้ ศรีธัญญาใส่ซองให้ของขวัญรปภ.เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฮาและมากด้วยน้ำใจสายเปย์มาเองไม่เคยมองข้ามสักเรื่องสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีเป็กกี้ ศรีธัญญาหรือดรุณี สุทธิพิทักษ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพนักงานรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านในฐานะที่ดูแลอย่างดีตลอด1ปีที่ผ่านมาด้วยการนำตังใส่ซองมอบให้ทั้งหมดจำนวน18คนโดยเป็นคลิปที่แฟนหนุ่มถือซองสีขาวเตรียมรอมอบให้พร้อมระบุแคปชั่นว่าส่งความสุขให้ #security ขอให้มีความสุขมากๆนะคะงานนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตจำนวนมากว่าสุดยอดน่ารักและใจดีมากใส่ใจรายละเอียดดีใจแทนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ